ผู้ชมครับล่าสุดนี้โลกใบนี้ของเรากำลังเผชิญหน้ากับโรคระบาดชนิดใหม่ที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Monkeypox หรือว่าโรคฝีดาษลิงนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์ไพศาลเตชวลีกุลอายุรแพทย์โรคติดเชื้อนะครับผู้ซึ่งจะมาให้ความรู้กับเราเพื่อระมัดระวังแก้ไขยังไงแนวโน้มจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ
ฝีดาษลิงนะครับฝีดาษวานรเนี่ยติดในกรณีที่คนที่ติดเชื้อมีอาการแล้วไปแพร่เชื้อถ้าคนไข้มีอาการและคือมีไข้นะครับมีตุ่มน้ำตุ่มหนองที่ตัวเนี่ยนะครับมาเนี่ยอันนี้เป็นระยะแพร่ในขณะที่เขายังไม่มีอาการอยู่ในระยะระยะเวลาฟักตัวของเชื้ออย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นก็ยังไม่แพร่ครับถามว่าโดยปกติตอนนี้ถามว่ากระทรวงสาธารณสุขรับทราบไหมรับทราบมาตั้งนานแล้วหมอโรคติดเชื้อส่วนใหญ่รู้ไหมรู้หมดแล้วครับฟังหมดเนาะเพราะเราได้ก็ได้รับการปรึกษาคนไข้กลุ่มนี้อยู่เนืองๆนะครับเพราะว่ามีตุ่มน้ำตุ่มนู้นที่ตุ่มน้ำตุ่มนี้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยบอกเออโดยส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าป้องกันได้นะครับแล้วก็ป้องกันได้ง่ายกว่าโควิด